สวัสดีครับวันนี้กับพี่เอบอสครับนะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กันนะวันนี้เราก็อยู่กับพี่เอนะสตองเกตนะวันนี้เราจะมาเล่น map Draw It นะครับก็เป็น map ที่เราสร้างนะครับสร้างโดยตามจินตนาการของเรานะครับและให้เราตอบนะเขาให้เวลาอย่างน้อยนะครับ10 นาทีนะครับแล้วก็ให้เรานะไปยืนบนนี้นะครับมายืนบนนี้อันนี้เป็นที่ไปนะ นี่อันนี้ไปแข่งขันตรงนู้นแล้วให้เราไปยืนตรงนี้นะครับซึ่งให้ใช้เวลา10 นาทีนะครับแล้วก็ให้เราเดานะมันคืออะไรให้ตอบได้แค่เพียง3รอบนะครับใครจะเริ่มก่อนนะมาเป่ายิงฉุบกันพี่เอ3 2 1โย ผมขอนับนั้นผมให้พี่เอเริ่มก่อนนะ เดี๋ยวจะจับเวลากันนะครับ10 นาทีนะครับเราจะเตรียมตัวกันนะฮะพี่เอไปที่ประจำฐานเลย เอตอนนี้ผมเป็นผู้ดูนะครับ ตอนนี้ผมผู้ดูพี่เอตอนนี้ก็ประจำฐานเลยครับผู้เข้าแข่งขันมาที่เรียบร้อยแล้วโอเคพี่เอคิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะสร้างอะไรนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เวลาสัญญาณนะครับ เอานะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นสถานที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้นะมันคืออะไรนะ แต่เราดูดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่า โครงอย่างนี้นะเหมือนจะเป็นโครงกระดูกนะ แต่หัว creeper นะครับ ยังไม่รู้ว่าติดเอาไว้ทำไมนะ แต่ผมขอเดาอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือโครงกระดูกหัว creeper ใช่ไหมครับ
ผิด
พี่ดิก มันคืออะไรเนี่ย ผมตอบได้3รอบตอนนี้ผมพลาดไปรอบนึงแล้วนะครับ เอ้ยมันไม่ใช่โครงกระดูกหัว creeper แต่มันมีหัว creeper เขาเรียกแหละที่เอาหัวคนมาปักใช่ไหมครับ ไม่ใช่ มันไม่เหมือนซ่อมเลยแต่ก็ยังไม่ใช่นะครับ ถ้าดูดีๆนะฮะ
ใบได้ปะ
ใบเหรอครับแล้วแต่เลยครับ
ดูหัวมันดิมีกี่หัว
หัวมีกี่หัว <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9หัว 9หัวเป็นอะไรดี
เฮ้ยใส่ไปแค่9อ่ะ
9เปล่าเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะ 9 5 6ทศกัณฐ์
ใช่ทศ
โอ้
creeper ทศกัณฐ์
creeper ทศกัณฐ์ ตาผมสร้างบ้างแล้วนะครับตอนนี้พี่เอก็จะไปอยู่ในตู้แล้วนะครับโอเค เริ่มเลยนะครับ สามารถตอบคำถามของผมได้ยังครับ
เดี๋ยวคิดก่อนยังอ่านไม่ออก MBC NPC ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ NPC ครับ ไม่ใช่ NPC ครับ NPC คือ Villager นะท่านผู้ชม หนึ่งแล้วนะครับ เห็นไอ้เครื่องหมายนี้นะผมใบ้เลยว่าเห็นเครื่องหมายนี้น่าจะรู้เลยนะฮะ นี่เครื่องหมายนี้เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะ
เอบอสครับ
ถูกต้องครับ แล้วมันคืออะไรรู้ไหมครับตรงนี้
อ๋อ
นี่คืออะไร
Subscribe
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วลองทายดู มันเกี่ยวกับเอบอคาร์แหละ ให้ทายนะครับ มันง่ายมากเลยครับ <laughs> แต่พี่เอเขาไม่ค่อยได้เปิดเนี่ยครับโอเคโอ้โห ยอมยังพี่เอ ไม่ใช่ subscribe ครับ
อะไรนะ
อุ๊บชูบไม่โดดไม่ได้นะ
เลสโตน
ไม่ใช่ครับ ผมใช้ redstone เพราะมันดูสวยงามนะครับ
พยาบาล
ไม่ใช่ครับคำตอบคือ YouTube ไง
เอา
YouTube ไง ต้องกดติดตาม A Boss ครับ เอานะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยวันนี้พี่ A Boss ครับขอลาไปก่อนนะครับ ก็เราไม่ค่อยได้เล่นกันนานกับพี่ A นะ วันนี้ก็เลยเรามาเล่นกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ